เปิดสถิติวอลเลย์บอลหญิงไทยในการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน ก่อนมีคิวลงพบกันในรอบรองชนะเลิศกีฬาเอเชียนเกมในเย็นวันนี้ เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูสถิติ ของการพบกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติจีนใน 5 นัดหลัง ย้อนกลับไปในปี 2019 ครับ ในศึกชิงแชมป์เอเชีย เป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีน 3-1 เซตครับ หลังจากนั้นในศึกเนชั่นลีกปี 2021 ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติจีน 0-3 เซต ปี 2022 ในศึกเนชั่นลีกเช่นกัน เป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไป 3-2 เซต ในปีเดียวกันครับในศึกเอเชียนคัพ เป็นทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติจีนไป 2-3 เซต และล่าสุดครับ ในปี 2023 ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชบ้านเรา เป็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนไป 3-2 เซต ต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดที่พบกันเป็นทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะได้มากกว่านะครับ ชนะไปถึง 3 ครั้งนะครับ และ ในการพบกันของทีมชาติไทยและทีมชาติจีนนั้น ผลสกอร์ก็จะออกมาสูสีเลยครับ 3-2 เซต กัน 3 เกมครับ 3 เกมหลังสุดคือ 3-2 เซต ไม่ว่าจะ เป็นฝ่ายชนะหรือฝ่ายแพ้แหละครับ เพราะฉะนั้นในเย็นวันนี้ครับ 18 นาฬิกาตามเวลาในบ้านเราครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนในรอบรองชนะเลิศกีฬาเอเชียนเกม ซึ่งต้องบอกว่าเรานี่ก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เอเชีย ในสมัยล่าสุดครับ พบกับเจ้าภาพจีนที่แน่นอนครับต้องการที่จะ คว้าเหรียญทองเหรียญนี้ไว้ที่บ้านแหละครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ 18 นาฬิกาครับ วันนี้ไม่ว่าจะติดธุระอะไรก็แล้วแต่ละครับ แต่ 18 นาฬิกาเราต้องอยู่หน้าจอเลยครับ เพื่อส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยครับ นักตบลูกยางสาวไทยเลยครับ ที่หางโจวประเทศจีนเลยครับ ต้องบอกว่าสาวไทยชุดนี้ของเรานี่กรำศึกมาอย่างยาวนานครับ แต่นี่เป็นศึกสุดท้ายของปีแล้วครับ แน่นอนว่า นัดนี้เป็นนัดที่สำคัญครับ เราต้องเอาชนะให้ได้ครับ เพื่อที่จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศครับ ส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปให้นักตบสาวไทยครับ 18 นาฬิกาไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ครับ หยุดกิจกรรมนั้นไว้ครับ และเราจะไปรอหน้าจอกันทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เราจะมีคลิปดีๆอัปโหลดมาให้ทุกท่านได้รับชมในทุกๆวันครับ ขอบคุณครับ